สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมที่กับช่อง Nucleus Channel TV นี่เองครับนะครับท่านผู้ชมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็อยู่กับผมเอง Nucleus นะครับแล้วซึ่งในครั้งนี้ก็จะพามาฟาร์ม เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเจ็ดร้อยโดยการฟาร์มผลระเบิด อีกเหมือนเดิมนะครับไม่ใช้โค้ด ท้าทายมากอะแบบไม่ใช้โค้ด เดี๋ยวไปรับ quest กอริลล่าก่อนนะครับ กอริลู <coughs> มาเตอรี่ผลระเบิดผมมีแค่สิบหกเอง เอ้ยเจอคนใช้ผลน้ำแข็ง เฮ้ยเจอคนใช้ผลกิโล วัด เวียว เอื้อเอื้อค้าง เฮ้ย <laughs> ว้ายโดนแย่ง ชื่อ นี่ไง อึ๊บ อุ๊บ เอ้าเผยใช้หมัดคอมแบทในการต่อสู้อ่ะโอ้ อะไรเนี่ย อะไร อู้ มีชอบให้คนนี้ฟาร์ม เอา
เคียจะเพิ่งใช้เน็ตตัวเอง ใช้นี่ก่อนนี่มันจะได้ไม่เปลือง
โอเค เดี๋ยวหาย เอา กอริลล่าหาย ย่า ลงน้ำทำไมอ่ะ งงเลย หายหายหาย หายไปไหนจ๊ะ ปูม ใช้ผลกิโล คิดยังไงให้ใช้ผลกิโลถามจริง โอ้นี่แย่มาก เราต่อยจริง อะไรเนี่ยสองตัวเขาแย่งผมหมดเลยนะครับ โอ้ สักวันหนึ่งจะแก้แค้น หาจะโคตรสีจักรพรรดิที่ดูเลย เอื้อ อืม อีกสองตัว ไปเดี๋ยว ระเบิดปุ้ม ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อุ้ยสามารถกำจัดกอริลลาได้แล้ว เพิ่มมาเตอรี่ก่อน ตอนนี้ภาษาบอกฟุกของผมก็กลายเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่อีกสิบเลเวลก็สามารถไปที่เกาะบากี้ได้แล้ว โอ้โหเกาะบากี้ถือว่าปากเถื่อนอีก แต่ถือว่าเป็นอีกกรณีที่ปากเถื่อนมากๆเพราะว่า มอนตีแรงเกิน กอริลลาคิง โอเค ไป ผลระเบิดผู้นี้จะมาเยือน ปุ้ม ร่วมมือกับคนนี้ เอ้ย เจอสีจักรพรรดิ <laughs> วิจริงนะสิผมเลเวลยี่สิบสามารถ พี วี พี กับคนได้แล้ว แล้ว ไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เลเวลยี่สิบสี่ เจอคนใช้คุณแสงแต่ไม่ตื่นอ่ะอือแสงไม่ตื่นอ่ะผมตื่นสาม skill อะครับ ผมตื่นสาม skill รหัสเก่าผมตื่นสาม skill แสง ไปฟาร์มกอริลลา กอริลลา ฟาร์มกอริลลา ตึ๊บอึอึ อ่ะอ่ะอย่าตายเกือบ เกือบตุย เอื้อ กอริลลาตีโคตรแรง เอื้อเอื้อ พาฉันขึ้นไป เวียว ไปไหน ไปไหน เวียว อุ้ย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  มาดิมาดิ
ฮัลโหลค่ะป๊า
ป้ารู้แล้วไอ้หนองน้ำนั้นอยู่ตรงไหน
ชรึบเอ้ย
ต้องดูนะ
อ่า
อุ้ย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 
อยู่ตรงไหน โอ้อยู่หลังวัด
หมัดคอมแบท
อยู่หลังเซเว่น
อ๋อ
เดี๋ยว
อ่า
รอมันลงมาก่อน
เนี่ยเขาว่าป้าจอดรถหลังเซเว่นนี่ไง
ฮึบ
อ่า
นี่น้ำ
อืม
เออ ตอนนี้มันก็เป็นแบบธรรมชาติดีเลยหลังตรงนี้เรามันเคยลงมาฮะ
อ่า
เออป้ามาจอดรถตรงนี้ไง
ไม่เราไม่ค่อยมามาเราไม่เคยมาเที่ยวเล่นตรงนี้ไง
ป้าไปเติม เออป้าเมื่อกี้ป้าไปเติมเงินป้าจอดรถตรงนี้เพราะว่าข้างหน้ามันจอดไม่ได้นี่จอดตรงนี้แล้วก็เซเว่นก็อยู่ตรงนั้น
อุ้ย เจอหมัดคอมแบท
ไอ้ร้านอาหารเขาปิดสองทุ่มนะป๊าป๊าเราไปกินสัก ห้าโมงครึ่งก็ได้หกโมง
เออ นี่ร้านแถวนี้ก็ยังมีเลย
ไม่หนูอยากกินชาบูนี่
เออเดี๋ยวนะ
หก เจ็ดแปด โอเคค่ะ
เอออะไรของก็มี เออ เมื่อยเหมือนกันฮะ
เหนื่อยเออ
แล้วก็จอดเดินดูเล่นๆ
เอ้า
ตามให้หมาแล้วเช็คดูที่
หลุด
อ่า
เข้าไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมขออนุญาตแป๊บนึงนะ
เข้าเลย มันเล่นได้
เดี๋ยวหลุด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 
อ่าห้าร้อย
อ่ะ
โอเค มาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนกอริลลาเกิดแล้วยัง พี่กอริลลาเกิดแล้ว กอริลลาเกิดแล้ว เอเนจี กอริลลาคิง ชึบ จึ๊บ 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 เวียว ขอเปิด damage โอเค เวียว เวียว ตีกลางอากาศ กอริลลาตีกลางอากาศ ปิ้ว แกจงปิ้วหาย เวียว ฮึบ ลอง สเต็ปในการโจมตีกอริลลา ชึบ ปิ้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิเฮกวะ อุ้ยฟาร์มอีก quest หนึ่ง โอเค ผมคิดถึงไอ้พวกลิงมาก ผมขอไปตีลิง <laughs> ลิงตีง่ายดี ขอไปตีลิงดีกว่า ที่ไม่เอาตีกอริลลา เอเนจีหนึ่งร้อยน้อยเกิน ขึ้นยังไงฮะ ไปตีกอริลลา เอ๊ะเจอคนสุ่มผล คุณคือใคร ต่อยได้ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีฮาคิ อุ้ย ได้ คอมแบทเหรอ คอมแบทเหรอครับพี่ เอาเอา แต่เป็นแต่ถ้าผมได้รหัสเก่านะคนนี้คงไม่กล้าตีผมเพราะว่าตีครั้งนี้ผมตายทุก อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า อย่าซ่ากับพี่นะน้อง ได้ฮะได้ค่าหัวเพิ่มฟรีๆ เป็นลากไอ้พวกกอริลลา โอ้ยโอ้ย กระตุกค้าง <sighs> หลุดบ่อย ทำไมหลุดผมหลุดบ่อยขนาดนี้ท่านผู้ชม เข้าเหรอ เข้าเซิร์ฟวีอะไรหลุดตลอด กูเซิร์ฟธรรมดาก็ได้ทำใจเอา เมื่อกี้จริงๆเข้าเซิร์ฟวีนะแต่ผมสร้างเซิร์ฟวีไม่ได้เพราะว่าไม่มี Robux งับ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  กลับมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปตีกอริลลากอริลลา เอานี้ตีมังกี้ตีลิง ไม่เป็นไรตีลิงก็ได้ แกจะมาคอมแบทข้า มัดคอมแบทพี่ค่ะ โอ้ ไม่ไหว คืออะไร เน็ตผมมันไม่ดีเหรอ คืออะไรอะ ถ้าผมหลุดอีกคลิปจะปิดคลิปทันที ขอร้องเลยครับที่พระเจ้าไม่อยากหลุด ตีมังกี้แล้วกัน ตีลิง ตีลิงง่ายกว่าเยอะ แต่ไม่รุดก็พอ ตบลิง เอ้า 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 บอกฟุตสังคมแย่ที่สุดในโลก ทุกคนดูดิครับชีวิตผมโคตรน่าสงสารเลย โอเคครับ ผมไม่ไหวแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย